ก็วันนี้นะครับเราจะมาทำสาธิตการทำปลาซาบะดองปลาซาบะนะครับซิเมซาบะภาษาญี่ปุ่น แล้วก็มีดที่เราจะใช้อยู่มีมีดอยู่สองสามเล่มนะครับ มีดญี่ปุ่นโดยหลักๆแล้วโดยการทำซาซิมิก็ การแล่ปลา ก็จะใช้มีดที่มันหนา อันมีดตัวเล็กๆนี้ก็ใช้สำหรับทำปลาสิกุลนะครับ มีดเล็กๆเอาไว้แล่ปลาสิกุล ปลาสิกุลไว้ต่อกันคราวหลังนะครับ เราวันนี้เรามาทำปลาซาบะกัน ปลาซาบะเราจะใช้มีดที่มันโตๆหน่อย ที่มันหนาๆหน่อยหนักๆหน่อย เพราะว่าเอาไว้แล่เอาไว้แล่ เพื่อที่จะให้มันก้างมันขาด ไอเนี้ยเหมาะสำหรับแล่ปลาที่มันก้างแข็งๆนะครับ <coughs> อันนี้เอาไว้สำหรับสไลด์ปลาซาซิมิหรือซูชิไว้ทำข้าวปั้นเอ้ยไว้ทำปลาซาซิมิเอ้ยประมาณนี้ครับ อันนี้คือ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ อันนี้ก็เป็นจะใช้มีดอันใหญ่โอเค แล่ประมาณนี้นะครับ ดูนะครับมันจะมีอยู่การแล่มันจะมีอยู่สองทางนะครับ โอเคทางนี้นะครับ อันนี้คือแล่แบบค่อนข้างที่จะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับ เอา อันแรกออกก่อน แล้วแล่อีกข้างหนึ่งข้างที่สองมันจะค่อนข้างลำบากไหมครับ มันจะค่อนข้างเพราะว่ามันมือมันจะโดนใส่เขียง มันจะค่อนข้างลำบากและเนื้อปลาก็จะเละด้วย เดี๋ยวครับ อันนี้คือ ส่วนมากที่เขา ทำกันแบบเอา ข้างแรกออกก่อน โอเคอันนี้ คือ พลิกไปใช่ไหมครับไม่ต้องเอาออก แล้วครั้งที่สอง ก็แล่ก่อน แล่จบก่อนนะครับ แล่ให้จบ แล้วค่อยตัดออก ถ้าคุณตัดออกตั้งแต่ตอนแรก เหมือนตอนแรกอะครับอันนั้นน่ะผิด อ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ โอเค โอเคตัดออกง่ายๆเลยครับ อย่างนี้เลยครับ เมื่อกี้เนื้อปลามันจะค่อนข้างที่จะเละครั้งที่สอง จะไม่ค่อยดีนะครับ โอเค เขาทำลาย ความสะอาดเรียบร้อย <coughs> โอเคมาถึงตอนเอา ก้างส่วนท้องออกนะครับก้างส่วนท้องและหนังส่วนท้อง ตรงนี้เอาออก ก้างอย่าให้ติดนะครับมันจะเสียเวลาในการต้องมาเอาออกอีกทีนึง ออกให้เรียบร้อยแล้วเลือดสำคัญระวังหน่อย ถ้าทำให้เลือดมันเลอะเทอะก็ไม่ดีนะครับ มันจะไม่สวยปลาเราจะออกมาไม่สวยเนื้อจะไม่สวยมันจะเป็นสีน้ำตาลจะไม่สวย อันนี้เอา ก้างสันหลัง โอเค ตัดออกให้หมด ตัดทิ้งเลยนะครับ แต่บางคนถ้าไม่อยากทิ้งก็เก็บไว้หมักเกลือทอดโอ้อร่อย เป็นกับแกล้มที่ดีได้เหมือนกันนะครับ โอเค ตรงนี้ครับ ปลาอย่าให้มันนานเกินนะครับเอาออกจากตู้ครับ ให้มันแบบ ให้มันความแข็งให้มันพอดีพอดีนะครับ ถ้ามันนิ่มเกินไปอะครับ ปลาเนี่ยปลามันจะเป็นปลาฟิตเนาะ และแนะนำให้ใช้ปลาซาบะนอร์เวย์นะครับ ถ้าญี่ปุ่นหรือไต้หวันเอามาดองจะไม่อร่อยนะครับ แล้วก็จะเหม็นมาก จะคาวมาก จะไม่อร่อย โอเค มาถึงตอนที่เราทำความสะอาดทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มา โรยเกลือหมักเกลือกัน โอเค โรยเกลือลงไป โรยเกลือลงไป ให้ทั่วนะครับ โรยให้ทั่วเลย โรยไป โรยไป ก็ให้ทำไป ใส่ให้ทั่วๆเลยครับ ใส่ให้ทั่ว อันนี้เกี่ยวอะไรโอ้โหอันนี้เกี่ยวไหมเนี่ย อันนี้เกี่ยวไหมเนี่ย อันนี้เกี่ยวไหมเนี่ย โอ้โห อันนี้ไม่เกี่ยวละ อันนี้ตลกละ หลังจากเราทิ้งไว้ ยี่สิบห้า นาที เราก็มาล้างออก ล้างเกลือออก โอ้ ล้างเกลือด้วยน้ำสะอาดนะครับ พอดีวันนี้น้ำก๊อกไม่ค่อยสะอาด ก็เลยต้องเอาน้ำสะอาดสะอาด หลังจากนั้นมาใส่น้ำหมักเลย น้ำหมักที่เราเตรียมไว้แล้ว ออกมาจากตู้เย็นเย็นๆเลยครับ
โอเคครับ
ใส่ไปให้ท่วมปลานะครับ น้ำหมักก็จะมีขิงฝน กับมะนาวหั่นเป็นแว่นนั้น เดี๋ยวน้ำมันบีบน้ำมะนาวลงไปด้วยนะครับ น้ำ น้ำหมักตัวนี้นะครับ เป็นน้ำส้มสายชูนะครับ เราน้ำส้มสายชูเราก็จะใส่ขิงฝนกับมะนาวลงไป อันนี้เราหมักมารอบสองรอบละ อ่า เสร็จมาก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ โอ้ ออกมาสวยเลย เนื้อปลาก็จะไม่แตกมากนะครับ ถ้าแร่ไม่ดีอะไรไม่ดีนี่เนื้อปลาดู เนื้อปลามันจะแตกเลย อันนี้เนื้อปลาค่อนข้างสวยนะครับ เราทำมาดี โอเค มาตัดก่อนหาทางหาแนวกระดูก <coughs> โอเค มันจะมีก้างอยู่ เอาละ ดึงก้างกัน ถึงตอนที่เราต้องดึงก้าง ดึงก้างออกให้หมดนะครับ มันไม่ อร่อยเลยเวลา ทานไปแล้วเจอก้าง ก้างจะปักเอา ติดคอเอาลำบากเลยครับ โอเค ดึงก้างออกให้เรียบร้อย ดึงก้าง ระวังระวังหน่อยนะครับ เวลาดึงก้างนี่เอามือสัมผัสตลอดนะครับ สัมผัสดูว่าเฮ้ยมันขาดหรือมันขาดไปไหม มันดึงออกไหม บางทีมันดึงแล้วมันขาดมันก็ น่าพยายามหน่อย อันนี้คือถึงขั้นตอนในการ ดึงหนัง ต้องเอาหนังออกก่อนนะครับ โอเค เห็นไหมครับ พยายาม ถ้าเป็นไปได้เอาผ้าทับลงไป ไม่งั้นก็ เอามือทับลงไปดีๆ ไม่งั้นเนื้อปลาหนังปลามันจะเละเทะหมดนะครับ มันจะไม่สวยนะครับ มันจะไม่สวยเลย หนังมันจะติดออกมาแล้วมันจะไม่สวย โอเค จะออกมาประมาณนี้นะครับ ดูโอ้ใส่กิ๊บเลย เนี่ยปลาซาบะดอง แล้วก็จะฉ่ำๆน่ากิน โอ้กับแกล้มได้ดีมากครับ ทำเองได้นี่ก็ประหยัดไปเยอะเลยครับ โอ้ นะครับ ตัวข้างบนนั่นคือดึงเดียวไปมันก็จะเป็นประมาณนั้น โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ